เอาละครับ แล้วก็อยู่เกมเศรษฐีมา เอลลินอีโวนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่น2ไอ้นี่แล้วกัน อ่ะ มา นี่เลยสำหรับเซตแรก อุ้ยเซตนี้นี่บอกให้ว่า มี ป้องกัน เขาเรียกว่าวิกด้วยนะ นี่นะครับ เป็นการระบายสีกันวิก เป็นหมวกเดี๋ยว ผมลืมใส่หมวก มันไอ้นี่ไม่ได้ อ่ะ ถ้าเราไม่ใส่กันวิกมาเนี่ย เราก็ใส่หมวกเข้าไปแทน แต่ถ้าเราจะใส่กันวิกเนี่ย เราก็ต้องเลือกนะว่าเราจะเอาอะไรออกนะครับ โดนก๊อปปี้หรือไม่ก็หุ่นไล่กา อ่ะ เดี๋ยวอันแรกก่อนนะครับ เซตนี้ไม่มีกันวิก ไม่มีการระบายสีมา ดูว่ามันจะเล่นยากหรือเปล่านะกราฟฟิตี้ไป เข้าไปดูในเกมเลย โอเค เจอห้องแล้วนะครับสำหรับยุนรวย เฮ้ย
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ใครวะเนี่ย ยุนรวยนะครับสำหรับยุนรวยเนี่ยก็จะมีหมวกหุ่นไล่กาไทเทเนียมตำนานปึ๊บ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 โอเค
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
โอเค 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 ลูกบอลสีโร่ทอง มานะครับ สบายสบายอยู่แล้วนะครับ ตัวมันเก่งอยู่แล้วแหละ แต่ว่า ต้องมาดูว่าสำหรับเล่นด่านธรรมดาเนี่ยมัน work อยู่แล้ว
12
เอาไปนี่ก็ได้นะ แต่ต้องดูว่าอ่ะมารีวิวแล้วเนี่ยมันจะออกเยอะหรือเปล่านะครับ สำหรับ EVO เนี่ย ผมก็เคยเอาไอ้นี่ไป9แล้วนะ มันได้อยู่แล้วครับ แต่ว่าของอาจจะต้องนี่สักหน่อยหนึ่ง แต่ตอนนี้น่าจะไอ้นี่ยากอยู่แหละ
สร้างแลนด์มาร์ค
มา สร้างแลนด์มาร์กนะครับ แล้วก็ไป12อีกทีหนึ่ง หมัดมีหมัดด้วยนะ ครับ อ๋อเมื่อทอย อ๋อ เป็นของเก่านิดๆนะครับสำหรับยุนหลัง
เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
นี่เลยนะครับ เอฟเฟกต์นี้เนี่ยต้องบอกว่า
สร้างแลนด์มาร์ค
คือมันไม่มีเติบโตนะ โอกาสมันแค่ประมาณ 70 นะ 70 นี่ก็เยอะอยู่นะครับ แต่ข้อเสียก็คือมันไม่มีเติบโตนะ เดี๋ยวผมจะค่อยๆอธิบาย skill ไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
เวนแล้ว ตรงนี้แล้วกัน
โปรดเลือกพื้นที่ เปิดพิธีมอบรางวัล
เวลามันไม่มีเติบโตเนี่ย เราก็อาจจะแบบเอ้ยไม่มั่นใจหรือเปล่าว่ามันจะออกเยอะไหมอย่างเงี้ย แต่ผมบอกเลยว่าไม่ต้องกังวลครับ ถึงมันจะไม่มีเติบโตเนี่ย แต่แม่ง ออกถือว่าบ่อย ผมคิดว่า
ตาฉันแล้ว
ถ้ามันไม่ออกอ่ะ มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเว้ย แต่ถ้ามันออกมันก็ดีไง
5 ตกพื้นที่ที่10 โปรดเลือกพื้นที่
โอเค
สร้าง
เรียกตัวฝ่ายตรงข้ามมาด้วยนะ กันแล้วก็กันได้อีกทีหนึ่ง เวลามันไม่ออกเนี่ยมันก็ไม่เป็นไรครับไม่ต้องซีเรียสนะครับสำหรับ
9
เวลาไปข้างหน้าเนี่ยโอกาส70อะเนาะ แต่แมงกะพรุนเนี่ย75เนี่ยค่อนข้างที่จะ ส่วนตัวนะผมว่า 75% ของแมงกะพรุนเนี่ยมันใช่ไหม ใช่แหละ8ช่องอัญเชิญ 70% เองนะ 70% เนี่ยต้องบอกว่าต้องขยัน
Double 12
ตกเมืองตัวเองบ่อยๆนะครับ ต้องขยันหน่อย เนาะเนี่ยแล้วถ้าเราสาบได้เนี่ยอันนี้เราไม่ต้องกลัวแหละ
สร้างแลนด์มาร์ค
สาบได้เนี่ยยังไงก็ตายครับ
โปรดเลือกพื้นที่
ถ้าสมมุติว่าเราไม่รีบนะ
ทีมอบรางวัล
ค่อยๆแบบ dimension ไปเหยียบเรื่อยๆอะไรเงี้ยอุ้ยตัวมันเก่งนะครับตัวมันเก่งเลย ตายนะครับยังไงก็ตายยุนลังเนี่ย ข้อเสียมีอย่างหนึ่งก็คือนั่นแหละ เปอร์เซ็นต์มันน้อยเนาะเปอร์เซ็นต์มันแบบ มันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวผมมาเล่นอีกเซตหนึ่งก็แล้วกันนะครับโหเซตนี้นี่คือล้างโล่ได้แบบ อันนี้เลยอ่ะอันนี้เป็นเซตแปลกๆหน่อยนะเป็นเซต <laughs> แปลกๆหน่อย มารีวิวโหแล้วเจอเกรต้านะครับ
กันว่าใครจะได้เล่นก่อน
นี่ นะครับเซตนี้เลยแต่จริงๆแล้วก็ เล่นได้หลายอย่างนะครับ adapt ได้นะสำหรับเอลลินนะครับเล่นสายล้มนะส่วนใหญ่นะครับแต่ว่า เว้นนี้เนี่ย
ได้เล่นเป็นคนแรก
ผมว่ามันปิดไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ส่วนตัวผมนะแต่ถ้าใครปิดมาแล้วก็ เอาเถอะ แต่ถ้าผมก็ข้ามนะ
สร้างแลนด์
ต่อให้ไม่มีเอลลินอย่างเงี้ยเพราะว่ามัน
โปรดเลือกพื้นที่
มัน <laughs> อาจจะมองว่าไม่ค่อยคุ้มอะไรอย่างเงี้ย
ทีมอบรางวัล
เพราะว่ามันก็ออกมาสักพักหนึ่งแล้วไง
12
ออกมาสักพักหนึ่งแล้ว คิดว่าแบบเอ้ยมัน
สร้างแลนด์มาร์ค
แล้วก็แพงกว่าเดิมด้วยนะ
โปรดเลือกพื้นที่
ผมคิดว่าเฮ้ยออกมาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยเวลาทำตำนานเนี่ยน่าจะลดสักนิดนิดหน่อยหน่อยๆนะครับแต่ว่าไม่ลดเนาะ แต่ถ้าใครที่ทำมาแล้วก็ไม่ต้องกลัวครับมันเก่งอยู่แล้วตัวนะ
ตาฉันแล้ว
มา
5
โอ้โหอันนี้เนี่ยข้อเสียคือไม่มี warp นะครับแล้ว dimension เนี่ยไม่ออกนะไอ้ลูกเนรคุณเราไม่ค่อยออกเลย <laughs> อ่ะ
โปรดเลือกพื้นที่สร้างแลนด์มาร์ค
เกต้าดูสิจะเล่นยังไง ผมได้เอาลูกเนรคุณมาปะเนี่ยไอ้โดนก๊อปปี้เนี่ย ไม่ได้เอามานะครับข้อเสียคือจะไม่มีกระโดดเนาะ
12
แต่ว่าอ๋อเอามาแต่ว่าเอามาแค่โดนแต่ไม่มีเอามาแค่นี่ไม่มี dimension ก็ว่าอยู่ทำไมไม่โดด
สร้างแลนด์มาร์ค
ข้อเสียก็คือจะไม่มีโดดเนาะ ข้อเสียเลยนะครับแต่ถ้าเราเอาใส่เกาะไอ้นี่มาเนี่ยปุ๊บแล้วเราใส่อย่างอื่นอันนี้ก็ได้นะโดนก๊อปปี้อะไรพวกเนี้ยมันเล่นได้หลากหลายครับมันเล่นได้หลากหลายมากนะ ปิดมาไม่ต้องกลัวอยู่แล้วครับแค่ อีโวนี่ก็เก่งจัด <laughs> เก่งอยู่แล้วนะครับไม่ต้องกลัวนะเปิดวิธีมอบรางวัลไปสำหรับเกรตา แล้วก็โดดไปทีนึง
ทีมอบรางวัล
ถ้าเราได้เล่นคนสองนี่คือแบบโอ้โหยิ้มมากเลยนะตัวเนี้ย เฮ้ย โอ้เดินหน้าถอยหลัง 75% นะเนี่ย
เสี่ยงดวง ตกพื้นที่พิเศษ
เดอะวิกแม่งเลยนะครับ <laughs> แต่ถอยหน้าถอยหลังจี้นะมัน 75% มันไอ้นี่เนาะ แล้วก็แปนนะครับ
Double
ไอ้ดูด90นี้ไม่ค่อยน่าห่วงเท่าไหร่แต่ว่าบางทีแม่งไม่ค่อยออกหรอกดูด90เนี่ยนะครับแปนก็ใช้ได้นะ แปนมันเริ่มที่50ใช่ไหม แปนเริ่มที่50เมื่อไม่แสดงเมื่อไม่แสดงผลก็จะเป็น 60% 70 80 90 101อะไรอย่างเงี้ย นะ แปนถือว่าให้มาเยอะเอาตรงนะแค่ตัว EVO เนี่ยถือว่าให้มาเยอะมาก มั่นใจได้เลยนะครับแปนของเอลรินเนี่ยนะ
ตกพื้นที่พิเศษ
ดีกว่า ปู่จี้แปนเยอะ บางทีนะ
เมืองถูกยึดไปแล้ว
เอาว่าแล้วมาดูดผมเลยไง แต่ว่าเรายืนอยู่ตรงไอ้นี่เดียวกับเขา
สร้างแลนด์มาร์คทีมอบรางวัล
โจมตีก็ หนักอยู่แล้วนะครับ
ฉันแล้ว
ตัวมันโจมตีหนัก
สร้างแลนด์มาร์คโปรดเลือกพื้นที่
พูดง่ายๆเนาะ แต่ถ้าใครแบบไอ้นี่ก็นะ มีเวอร์ชั่นจี้ดาร์ก ที่แบบว่ามันกำลังแบบใกล้จะไอ้นี่มาแล้วนะ มันทำให้แบบ ก็มีของ support เอลลินแล้วกัน เนาะ แม่งเอ้ย สองทีเลยนะ
โปรดเลือก พื้นที่ ทีมมอบรางวัล
เนี่ยมันโจมตีแรงนะครับโจมตีแรง เกต้าตาย อ่ะสำหรับเอลลินเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่า ถ้าใครปิดมาแล้วเนี่ย ก็ไม่แย่หรอกนะครับแต่ว่าผมมองว่ามันไอ้นี่ไปแล้วอ่ะ มันอาจจะแบบไอ้นี่ก็ได้นะ แบบถ้าเป็นผมก็คงจะเก็บเพชรไว้ไปทำ จี้หรือไม่ก็ ไปรอตัวใหม่เลยอะไรเงี้ยที่มันในนี่นะแต่ถ้าใครนี่ก็ได้นะ ใครทำตอนนี้ก็ได้อยู่แหละนะครับแต่ว่าผมแค่ติดแบบเฮ้ยทำไมมัน ตำนานไม่ลดบ้างวะอะไรเงี้ยแต่อย่างว่าแหละมันเพิ่งมาเดือนเดียวทำตำนานมันอาจจะแบบ ลดให้สักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ อีเวนต์นี้เป็นอีเวนต์ที่ปิดยากเอาอย่างเงี้ยแล้วกันปิดยากมันปิดยากนะครับ สำหรับใครที่ดวงดีเนี่ยก็คงใจนี่แต่ถ้าใครดวงไม่ดีเนี่ยเผลอๆคุณไปแบบว่า <laughs> น่าจะเยอะอะแต่ ตามแบบ 4-5 หมื่นเลยอะไรเงี้ยสาม มันก็นั่นแหละนะครับโอเคสำหรับใครที่ปิดเอลลินมาแล้วแล้วก็พึงพอใจหรือเปล่านะครับใครแบบว่าเอ้ยเอาไปเล่นแล้วแม่งได้ว่ะอุ้ยแม่งคุ้มว่ะแม่งอันนี้ก็คอมเมนต์บอกได้นะครับว่าเล่นแล้วคุ้มกันหรือเปล่าหรือแบบอุ้ยก็ งั้นแหละก็แบบ ไม่ได้เก่งอะไรมากหรือเปล่าอะไรเงี้ยถ้าใครแบบเอ้ยรู้สึกว่าตัว อีโวมันก็ ปกติธรรมดาอย่างเงี้ยก็บอกได้ใครทำตำนานใครทำ คอร์สบ้างอะไรอย่างงี้ก็โอเค ทำมาคุ้มกันหรือเปล่านะครับ ก็บอกผมได้สำหรับวันนี้เนี่ยผมต้องขอลาไปแล้ว เพราะว่า ผมรู้สึกว่าถ้าทำตอนนี้รู้สึกส่วนตัวนะอาจจะไม่ค่อยนี่เท่าไหร่แต่ว่าถ้าใครชอบก็ได้แหละเพราะว่าตัวมันยังใหม่อยู่ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปละเจอกัน